สบายดีพี่น้องบ่ข่ายหญ่เปิดคลิปเองโมนี่สบายดียินดีตอนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องเทียและน้องเอลทีตอนนี้เฮากำลังอะไรอ๋อไบายได้ไงหากระเปิดคลิปมาสิบไปไปอย่างไหเดี๋ยวน้องปิ่นสิพาไปลกกกกาพี่น้องเพราะว่าเตรียมกาไว้เฮาสีดำานาแล้วตอนนี้พอเท่าพอน้องปิ่นกำลังไทหน้าไทค้นพี่น้อง ไครค้นแล้วก็สีขาดบัานี้แล้วเอาสิไปลกก้ากไขใหญ่มีปลาใบาปลาเคียนปลาไอแล้วก็มีแน่น้องติ้นตอนนี้ลกก้าตอนนี้น้องิ้นหาตะลังค่อยล้างซ้ำแล้วแล้วก็นหาขาใหญ่ไปที่หลังเพราะว่ามีลูกน้อยเห็ดว่าได้เตียมทีแนะ่พี่น้องเพราะบ่มีพาเอาคันสี่เอาไปน้ากะขาหง่กับไปป้วนอยู่คนละเอาก็เห็ดได้ซ้ำทียอาเห็ดได้แล้วน้องติ้นก็สิขึ้นมาเฮ็ดแนวยากแนวขิน เดยวพี่น้องก็สิ่าโอ้น้องปิ้นไปถ่ายคลิปซื้อซบ่ได้เห็ดอย่างว่าสันนิแล้วเขาก็สิไปลกกาอยู่พี่น้องเป็นลกกาแล้วก็เฮ็ดได้เต็มที่ซ่เหาเฮ็ดทันละเพราะว่าเฮามีลูกน้อยแล้วก็ฮพอเวลาเฮ็ดยากเห็ดกินเฮาก็ขึ้นมาเห็ดยากเห็ดกินออนนี้ก็กาลังดื้อคนน่ะเอลทีเอท,เอทีจะไปไหนครับหาเท้าหาเท้าอันพี่น้องคอมเมนต์มาว่า ป็นยังคือบอบสอนให้ขาใหญ่เรียกตากับยายว่าซัน่นอันพี่น้องมันก็เคยจังซี่แม่พี่น้องมันซินจังซี่เคยจังซี่เพิ่นก,เเเนกเน็เอิ้นแต่แม่เฒ่าพ่อเฒ่าเพิ่นกเอิ้นมีเอิ้นจังซี่ละอยู่ลาวเขาเอิ้นแต่จังซี่เด้พี่น้องเอิ้นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าาาเป็นเป็นพ่อน้องปิ่นกับแม่น้องปิ่นาาเป็นลูกของน้องปิ่นคือจังแวพี่่นเพิ่นกเอิ้นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นเอิ้นจังซี่พี่น้อ,อ,อง ไทยเมยเขาเอิ้อนเนี <c ười> ่ยสีบุงกับบังเอิญเขาเอิ <c ười> ้นแนวใดถ้าว <c ười> ่าอยู่ไทยก็สิเอิ้นตาเอิ้นยายแต่ว <pa> ่าอยู่สปปลาวบ้านน้องปิ่นเขาเอิ้นยังสีเดิม่น้าะไปี๋ยวเงาี่ไปลูกก้าปไาขยัยเล็กกู้ก่อนลูกเจ็บเจ็บอันเล็กกู้ก่อนเจเล็กกู้ไปายังเงเด้อบุอุ้มไผ่เด้อเล็กกู้ บ่โอ้เดินดีๆนะบ่อุ้มไม่เด้อป้าโอ้มักไปบรรยากาศภูเขานี่แล้วพี่น้องบรรยากาศดีแฮงบริการบริสุทธ์คักหายใจเต็มปอดเต็มใส่ดีไปน้ำน้ำไม่เอาเร็วเร็วเดินเดินเดินไปไปหาบีเอ็มปา้นยังหาบีเอ็มปั้นโอ้ขีดตัวมัปิดเกือบใครยังยังจนหมดไปคนนะ เราได้ซื้อกอบ,บุดให้ใส่อันพอดีมือมานะฟ้าวพอดเราได้แบ,บกเอาซื้อกบุดให้ลูกไปย่ปงางย่งางย่างย่างโอ้โหโบฮอดจะคืออะไรแม่ปิ้นไปแล้วเด้อเท้ากำลังไทยน,นะไทยค้นไทยเต้นมือเซานี่ล่ะนีไน่ไทยค้ไน,ไ,น,ไ,นไปเรื่อยเรื่อยหฮิต นาบ่ได้เ็ดนาคกได้พี่น้องเห็ดแต่นาม่องแดงล่องน้ำนี่เห็นว่านาหอยมาแล้วพี่นอ้องนะหอยนาเล่นอีแซ่บเห็นไหมพอกำลังไถนาคาดนาผีหอยมันก็สีขึ้นมาแล้วก็เนียนเครื่องหัวก,กบหัวเขียดเนียนอันนั้นพร้อมเด้พี่น้องแมงดาไปเดนิดนเดินโอ้

แล้วนี้ที่โจมบอมีนย่างมาทางนี้บอมีนย่างอือบอมีนย่างพี่โจมบเป็นย่างย่างมากย่างมาหวันไหอยู่บ่เนาะไปเยี่ยงเกาะไปเล่นน้ำกันกันโอ้โบอเล่นไม่ค่อยเด้อโอ้ยปั่นก้อนหินขี้หลังมาหนิไปปั่นก้อนหินขี้หลังเอาลอดโอ้โหไปชี้ยะไหวนี่ฮะ <ไ>อย่าบวบใบตกลุดรูดรูดรูดตกขี้ตมแน่ๆลุดมือลุดมือใส่โลกายแม่์บังดูบังดูหน้าลายคืออย่างนี้อันทามันใส่น่ะทาสีตาแม่เล่นเครื่องสำอางบังดูอ่ะน,นะหน้าลายคืออย่างนี้บ่มีจิตใจเห็นยัง ซองบ้างมีเอ็มมือนะมามาน้อๆถ้าพวกปลามันขึ้นมาเดี๋ยวทีปบาโลงเด้อมันมีพญานาคยู่ใต้นั่เด้องูใหญ่ดื้อเอ้ยงูใหญ่ก็ันนะ่ะกำลังล็กกาล็กกาเฮงได้พี่น้องล็กกายู่ทางเทิงผูเทิงโคก ลบก,ก้าแล้วก็เอาลงให้หน้านี่ไปล้างไปไรที่ดินออกเอาไว้ดำดมันกำลังลบก,ก้าบีเอ็มคิดด <BM. S 2> ื้อบีเอ็มอ่ะบรรยากาศดีขนาดเลย Mà đưa, mà đưa, ขึ้นเมือปะเมือปะเออขึ้นเมือนนี่ะหัวเปื้อนหัวละชิ้นมัมมนมม่ว,วกเกลียวทีแม่ครับหนึ่งสองสามฮึบครับครับแม่ไปซักครับครับพักพักอยู่เบากระเบาบคอดไปซักเราขึ้นเมือเห็นอย่างโบได้น้ำเอลทีดเด็กน้อยกับน้ำขี้ตุมเนาะพี่น้องบอยากให้หลุยหลายขี้ตมุมน้ำยู่นา ย้ำเพื่อนคันเพื่อนขายขาเพห่นข,ขยยงโบกือบ้านคือเมืองคืออย่างน้อยๆกับเปื่อยยุงกัดกับเปื่อยแมนี<ง>แมนบ้แเมียนเหรอไปนี่ไปนี่โอ้ยโอ้ยโต๊ะคันแทนาซช่นี่โอ้ยไปทางไดนี่อึบอึบอันโซงแก๊ะละเนา กางเกงกับบ่มีไสแล้วมัน saya, saya film, ี oh, na, else, ่ใช่จะทิ้มไหมโอ้ยมกหอยนาใหญ่ๆยเราไปทิ้มเล้ทีน่ะเอาไว้เนี่เราบลูเหลืองอ่ะพูดนะหอยนาบักใ่ญ่ต้มกับอันเกี่ยวซ้มแซบเธอได้นี่หอยนาตาบีเมเมื่อป้าจะไั่งพยายามมองก็ทำว่ะ ขี้ลังขี้ลังแม่ขี้ลังแม่โอ้ยยังยังดูไหลเกีงบ,บ่กีอโอ้ยกะโฮดกะเหลือมาได้รวดใส่แม่แม่กะเห็ดบนร้อนนั่นหรอมะไปมื่ออ๊อบอ๊อบอ๊อบอ๊อาอ๊อบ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 อบอ๊อบออบอ๊อบอ๊อบอ๊อออบอ๊อบอบอ๊อบอ๊อบอ๊อบออบอ๊บออบออบอออออ จะซีได้คุบกันยุ่งยังสีละคุบกันยุ่งังสีละแมนบอขันบนังบนอนนี่บ่เห็นยังแท้หันน้ามาลองไหมกันหันมาพี่ลองไหมก็ลองไหมกดูดีด คุณพ่างเขาเแล้วล่ะไอ้ยะอยู่ดีๆก็มีคนมาละบ่กร้องเพลงบ่โอ้โอหเห็ุบ่ร้อนเด้ตายวันนี้ล่แหอะเราเหมือนเนาะเนื่อขึ้นมาจากไปลกกล้ามาขานยันกันรับเรียบร้อยนอ้นองพี่นอนเรียบร้อยแล้ว เอากระซิมาเฮ็ดเมนูเมนูเที่ยงเมนูเทียเท่ยงเห็ดน้ำข้าวปุ้นกำลังซ้อมป่าต้มไวเรียบร้อยแล้วแล้วลก็ซอยหัวหอมกระเทียมตำเดี๋ยวเขามาเห็ดเมนูเฮ็ดเมนูเห็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเห็ดน้ำข้าวปุ้นกินเที่ยงรัาปา้าใบถ้าเมถ้าบอกับซุ่มป้า น้ำข้าวปุ้นแล้วเขซอยหอัวหอมกระเทียมตับสะกอนน้ำกะทิไส้เย,ย็นท่าที่มีพี่น้องเพราะว่านามันยืดไก่ไส,ส้บมีแซบคือเกากินยืดไห้ย,ยืดนะกินยังไงก็แซบ นเห็นบอนี่คกไม้คกไม้น้อยนี่ตั้งแต่น้องปิ้นน้องตั้งแต่เม็ดน,น้อยก็น้องที่เหี่ยวอีกน้องปิ้นจําความใน้คกตัวนี้ตั้งแต่หูประเฮ็ดไ้เฮ็ดนาอยู่พี่ละไซต์แต่คกตัวนี้เลยมีเคียงไปในตัวพี่น้องคนนะ่ะมีเคียงพอ้อมเ็นบอนี่มีเคียงให้เอาซอย อันนี้ร้อมเวลาเขาต่ำสมต่ำซอยมากกันหนาวมักเล่นได้พร้อมเจ้งสีละนี่ซอยกระเทียมหอ,หอม รียบ้อยแล้วน้ำกะทิใบมะกรูดมีอยู่ได้อยู่บ้านโบเก็บมาใส่บบมีหันใบมะกรูดขอบคุณขอบคุณเข,ขากล้ลวกแล้วเรียบร้อยนี่เส้นข้าวพุ่นแห้งของแม่ปิ่นน้องพี่แอลลวกแล้วเรียบร้อยผักกาดข,ของเขา้าเมนูแล้วเรียบร้รอยป้าทั้งเถื่งเถียงน้อง,องปิ่นเฮ็ดเมนูไว้เรียบร้อยแล้วเฮ็ดหนังข้าวพุ่น ลวกข้าวปุ้นไวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮ็ดเมนูเที่ยงพอดีน้องปิ้นเห็ดไวเรียบร้อยแล้วเอาก,ไกอนน็ได้กระติบอันนึงได้กระติบอันนึงเดี๋ยวน้องปิ้นสิพาไปยามมองไปยามมองที่พอใส่ไว้มือเสานี่มือเสานี่เราไปยามมารอบนึงแล้วมาเห็ดกินเสาปิ้งตอนเสาอันนี้เขาสิเอามาปิ้งตอนเที่ยงมีข้าวปุ้นกับน้ำยา ล้วก็เอาก็สิบปิ้งใส่กอกใส่ต้มจังน้อยแล้วก็มีเีแล้วนะคะิไปยามมองเบิ่งว่าสีไดป่าไปปิ้งกินเขาตอนเที่ยงบอป่ะเนี่ยเราไปเพิ่งดูว่าสีไดบ่ขาหญ่งก็นอนหลับยังพอตื่นอยู่ก็เลยมีเวลาเฮ็ดน่ายากแนวกินอาจจะบ่ได้ลงเห็ดเวียยหันปันไลปันไดพี่น้องไลปันไเพราะว่นหย่กขาญ่ขันไปขาญ่ก็อยากเล่นน้ำกัลงลุยหนองบออยากให้เพิ่นลงลุยคักบันได พราะว่าเข็งขาขาใหญ่บวคือผู้อื่นแพง่ายได้กระติ๊บนนึงปะพยายามมองน้ากันมือเป้าวนี้พอพยา,ายามนะได้ยูป,ปิ้งนึงยวปิ้งสิพาพยายามบึงอะสีไดปะ่ะนี่ยางมาหอดแล้วน้ำไหลตอนนี้น้ำมันกำลังขึ้นไมมพี่อ้องน้ำมันกำลังขึ้นป่ามันก็เลยขึ้น โอ้โหเราใส่ยาวไปฮอทพุนมีปิงป้งบ่เนอยันยางเดียวยันปิง้งโอ้โหฮันเดิดินดองนอ,ง,องเห็นเห็นบ่พี่เนอพูดนปะปลาขาวยามมึงดูได้ฮอทห้าหกตัวพอปิงป้งบ่เห็นนกพิซิลงหยางไปเลย ลุดซ้ำอีนักโอ้ยลุดซ้ำปวดไปปวดมาลุดมือมีกี่รวันนี้ หาคาใหญ่ประมาณบ่ได้จักตูได้อยู่3ตูมันปิ้นก็เลยบ่ปวดเอาซ้ําปูน้ํามันนําพี่น้องอ่อนซอนบ่เป็นแถวจังซี่เลยอยู่ฟังบุญน่ะน้องปินเห็นยังมีตายยังมีเป็นแห้งเป็นเหี่ยวได้อันนี้งามคักขึ้นเบิดูต้นคูกอบุน่ะปามันบัดใบงามเขียวคัก ไปเพิ่งเทียงคือว่าได้ยินปลาเขียนกําลังต่ำขาวปุ้นนี่แหละผัหไงนอนดุนขนาดเลยเสียงจะก,กระจันดูต้นไม้เทียงหน้าปีนี้ขยับขยายออกหลายเติบเทียงปักไงเลย เียังไงนอนได้หลายคนไม่หมาดเลยมีอยู่สามตัวงอยอยู่กับโคกันสงสัยน้ำแห้งน้ำบันแห้งคือเก้า,ลาแล้วน,น,นอนเสียบแ้ไอันนี้คุณอะนอนแต่สิบเอ็ดโมนคุณอะ โอ้ล,ลืมเห็นกระลำเหรอสวยเงี้ยครับปุ้นเนาะสวยฉั่เป่นนักกัดต่ำกับปุ้นสวยเงี้ยนักวิ่ง,งกำลังต่ำครับปุ้นทางนี้ต่ำเรียบคนเรามันบวมมือคบจะเสียเร็วนะ เมนูเทียงเราน่าจะเป็นอันนี้เป็นปิ้งไส้กรอกกับหนมกับข้าวปุ้นเมนูของเฮามีข้าวปุ้นไ,ไ,ไส้น้ำนุกอร่อยได้หมอเป็นอาบน้ำอาบอุ่นม,มา Qui dès hem empezó en cu. Kihawa, está oro. Más nah, Kihawa